สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Tarot of the Prince นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ topic ของเราวันนี้ วินาทีนี้ใครกำลังคิดถึงคุณค่ะ เดี๋ยวเรามาดู 3 Oracle Card ค่ะ เดี๋ยวโฟกัสที่ภาพที่ 1 นะคะ ภาพที่ 2 ภาพที่ 3 ค่ะ เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่ 1 กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่ 1 นะคะ topic วันนี้นะคะ วินาทีนี้ใครกำลังคิดถึงคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ วินาทีนี้ใครกำลังคิดถึงคุณคะ คนกองที่ 1 นะ ร้อนๆแบบนี้นะคะ อากาศเปรี้ยงแดดเปรี้ยงมากๆเลยนะคะ เหมาะกับการไปทะเลมากๆเลยนะคะ ออกมาแล้วนะคะ ราชาเหรียญค่ะทุกคนนะคะธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ด้วยความที่ว่าเขาเป็นราชาเหรียญมั่นคงมั่งคั่ง มีฐานะหน้าที่การงานการเงินที่ดี อาจจะเป็นระดับผู้นำระดับผู้บริหารระดับ CEO หรือว่าเป็นคนที่แบบมีพร้อมทุกอย่างนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ในตัวตนของตัวเอง ถึงเขาไม่ได้มีระดับผู้นำขนาดนั้น เขาก็สามารถ support ดูแลคนรักได้เป็นอย่างดี ทำงานขยันเก็บเงิน รักธรรมชาติ รักสัตว์ รักทะเล จิตใจดี friendly ดูดี มีเสน่ห์ ดูมีความเป็นผู้ใหญ่ดูนิ่ง แล้วก็ดูเงียบมากๆนะคะ เป็นคนที่ไม่หวือหวา ไม่ดูแบบไม่แสดงออกมากเท่าไหร่ เป็นคนอารมณ์ดี แล้วก็มีความสุขในตัวตนของตัวเองนะคะ อาจจะอายุมากกว่าคุณมากๆก็ได้นะคะ ถ้าอายุไล่เลี่ยกันก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ 9 ดาบนะคะ เป็นคนคิดมากคิดเยอะนะคะ ถ้ามีประเด็นอะไรก็จะเป็นคนที่คิดมากนอนไม่หลับรู้สึกไม่ดีรู้สึกแย่ฝันไม่ดีหรือเป็นคนที่มีประเด็นกับคุณด้วยก็ได้นะคะ คนคนนี้ขยันทำงานขยันขันแข็งมุ่งมั่นแล้วก็หมกมุ่นกับสิ่งที่ต้องการที่จะทำถ้าเขารู้สึกว่าเขาจะทำอะไรทำงานหรือว่าจะทำอะไรที่แบบเหมือนจะต้องใช้ความรู้ความสงบอะไรแบบนี้เขาก็จะจดจ่อกับสิ่งนั้นนะคะ เพื่อให้ได้มา และเป็นคนที่เหมือนกับว่าถ้านิ่งก็นิ่งไปเลย ถ้ารู้สึกว่าจะคุยจะติดต่อก็ดั่งลมพายุอะไรประมาณนี้นะคะ แต่เขาเป็นคนที่มีปัญหาอะไรก็จะคุยจะเคลียร์อย่างตรงๆ แล้วก็ตรงไปตรงมานะคะ เหมือนกับว่าถ้ามีประเด็นหรือมีปัญหาอะไรก็ตามแต่เขาก็จะคุยแบบมีเหตุผลมีความเป็นผู้ใหญ่คุยนะคะ คือไม่ทิ้งอะไรที่มันกระจ่างรักคลุมเครือ แล้วเขาเป็นคนที่รักคือรัก ใช่คือใช่ หนักแน่นมั่นคง ซื่อสัตย์เคารพกับความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็ไม่ได้มองความสัมพันธ์แบบเล่นๆนะคะ เหมือนกับว่าถ้ารู้สึกเป็นความสัมพันธ์ชั่วคราว เขาก็จะไม่เอาความรู้สึกของตัวเองมาเล่นๆนะคะ เขาจะมองความสัมพันธ์ในบนพื้นฐานความเป็นจริง มองความสัมพันธ์ในระยะยาว ความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็มีเหตุผล มีความเป็นผู้ใหญ่สูงมากๆเลยนะคะ คือดูมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆ ดูเป็นคนที่มีรายละเอียดมี detail ดูไม่หวือหวา ดูแบบดูเงียบๆเคร่งขรึม แต่เขาเป็นคนที่ มีความชัดเจนในตัวตนของตัวเองนะคะ เป็นคนที่สู้ต่ออุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างไม่กลัวสิ่งใดค่ะนะกล้าแมนถึงจะเป็นคนที่นิ่งๆนิ่งๆเงียบๆก็ตาม และเป็นคนที่มีประเด็นกับคุณด้วยเนาะอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ แล้วก็เป็นคนที่มีอดีตในเรื่องราวของความรักที่เจ็บปวดมาก่อนก็ได้ค่ะ คุณมีประเด็นกัน ตอนนี้ความนิ่งของเขาทำให้เขากำลังคิดถึงคุณอยู่นะ ขออีกสัก ขอ เขารู้สึกมั่นคงกับคุณเหมือนเดิมนะ แล้วเขาก็รู้สึกอึดอัดมากๆเลย เขาอยากที่จะชัดเจนในความสัมพันธ์ หรือว่าอยากที่จะคุยกับคุณ เคลียร์กับคุณ แล้วก็อยากที่จะจริงจังในความสัมพันธ์ ตกลงในความสัมพันธ์นะคะ สองไม้เท้า เขา มองอนาคตไประหว่างคุณกับเขาจริงๆ มีคุณไว้ในอนาคต เวลาจะทำอะไรคือจะมีคุณอยู่ในนั้นด้วย คิดถึงคุณอยู่ในนั้นด้วย แล้วก็ ยัง คิดถึงคุณเสมอ ยังตัดคุณไม่ขาดเลย และคุณกับเขาอาจจะเคยคุยในเรื่องของความสัมพันธ์ในอนาคตกัน การตกลงเป็นแฟนกัน หรือว่าการจริงจังในความสัมพันธ์กันนะคะ เหมือนกับว่าอาจจะเคยคุยเรื่องของการแต่งงานกัน คอมมิตเมนต์ไว้หรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ ซึ่งคนคนนี้เขายังคงมั่นคงเหมือนเดิมนะคะ ถ้าคุณกับเขาจะ อยากที่จะสานความสัมพันธ์กันในอนาคตนะคะ เขามองคุณเป็น เหมือนกับว่าเป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเด็กๆเล่นๆ แล้วเหมือนกับว่าโอกาสที่เขาจะทำนี่เหมือนกับว่าเขาอยากที่จะให้ความสัมพันธ์คุณกับเขา มีการตกลงกันว่าเราจะเป็นแฟนกันหรือว่าเราจะเป็นอะไรกันในอนาคต เพราะฉะนั้นเขามองออกไปไกลมากๆค่ะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าอยากได้โอกาสนั้นกับคุณ ถ้าคุณกับเขามีประเด็นกัน มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น คุณอาจจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากเขาอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ เพราะเขารู้สึกว่าเขามีความอึดอัดภายในใจบางสิ่งบางอย่าง ที่เขาต้องการบอกให้คุณรู้ด้วยนะคะ คุณกับเขาอาจจะมีอุปสรรคกันด้วยนะคะ หรือว่าคุยกันไม่เข้าใจ หรือว่าอุปสรรคในเรื่องราวของ รอบตัวนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเอง มันทำให้เกิดความเหมือนกับ เสน่หา สิ่งต้องคิดที่ต้องการเสพติดหรือว่าจดจ่อ รอคอยอย่างอนาคตอะค่ะ เหมือนกับว่าตอนนี้นิ่งนะ แต่มีความชัดเจนในตัวตนของตัวเอง มีปัญหามีประเด็นนะ แต่ก็รู้สึกคิดมาก แล้วก็มีความนอนไม่หลับ วิตกกังวล แต่ก็อยู่ที่เดิมเหมือนเดิมนะ โฟกัสงาน โฟกัสสิ่งอื่นๆ แล้วก็รอแบบเหมือนกับอัศวินดาบ เข้ามาคุยเคลียร์แม้มีอุปสรรค ก็คือเหมือนกับเป็นคนที่ รออนาคตอยู่ตอนนี้ รอที่จะทำ step ต่อไปอย่างใจจดใจจ่อ อย่างคนมีแบบ เหมือนคน ร้อนรุ่มในใจแบบนั้น คือฉันต้องการที่จะคุยตกลงในความสัมพันธ์ในอนาคตให้ได้กับคุณ เพราะมันมีความอึดอัด Hermit เขาค่อนข้างที่จะปิดโหมดตัวเองนะคะตอนนี้ เป็นคนที่ แก่วิชานะคะ เป็นคนที่ทำอะไร แบบนิ่งๆเงียบๆกับตัวเองคนเดียวได้เลยนะคะ ปิดโหมดตัวเองลงบางทีความบางครั้งมันไม่สบายใจหรือว่ามันมีอะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณอาจจะรู้สึกว่าเขานิ่งมากๆ เงียบไม่หือไม่อืออะไรนะคะ คนคนนี้ แต่เขาก็ถ้าเขาได้คุยได้เคลียร์เดี๋ยวเขาก็จะมาคุยเคลียร์กับคุณ คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้รับข้อความอะไรจากเขาแล้ว เขาอาจจะส่งข้อความมาหาคุณก็ได้นะคะ เพราะเขาคือราชาเหรียญผู้ซึ่งเป็นคนที่วัตถุนิยม นิ่งเงียบแล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่มาก เงียบมากๆจริงๆนะคะ ดูไม่หวือหวาดูไม่อะไรเลย แต่ดูที่การกระทำของเขานะคะ การกระทำของเขาระยะทางแล้วก็ระยะเวลาของเขาค่ะ คนคนนี้นะคะ นี่คือวินาทีนี้ใครกำลังคิดถึงคุณนะคะ คนกองที่1นะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ วินาทีนี้ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูซิ โอ้โห ออกมาแล้วนะคะ <laughs> ยังไม่ได้สับเลยเนาะ โอเค คิดถึงรุนแรงนะคะ คิดถึงมากเลย The Chariot ค่ะนะคะ คนทางไกล คนต่างชาติต่างภาษา คนที่มีประเด็นกับคุณหรือเปล่านะคะ ความรู้สึกเก่าๆนะคะ judgment การเปิดเผยความจริงระหว่างคุณกับเขา คุณอาจจะได้รับข่าวคราว ทางไกลจากใครบางคนนะคะ ในที่ตรงนี้ได้เปิดใจตกลงเปิดใจพูดคุยรับรู้ความจริงอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคนทางไกลคนนี้นะคะ การตกลงกัน การเดินหน้าเข้ามาคุยและเคลียร์ปัญหากัน ว่าจะเอายังไงในความสัมพันธ์นะ 9ถ้วย เขาเป็น9ถ้วยค่ะ ตอนนี้เขายังไม่ได้ commitment กับใคร เป็นคนที่อุดมสมบูรณ์ในตัวตนของตัวเอง โสดแบบมีความสุข happy กับชีวิตโสด แล้วก็หลั่นล้ามากๆเลยนะคะ เหมือนกับว่าเขาพร้อมพุ่งมาจีบคุณนะคะ9ถ้วย เป็นคนสมบูรณ์แบบในตัวตนของตัวเอง หน้าที่การงานการเงินดี พึงพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ ชอบเดินทางนะคะ อาจจะทำงานเดินทางไปตรงนู้นตรงนี้นะคะ หรือว่าเป็นต่างชาติที่ทำงานเดินทาง อาจจะต้องเป็นมีภาระหรือหน้าที่อะไรที่คิดมากเยอะแยะมากมายในชีวิต มีภาระที่ต้องดูแลที่ต้องจัดการ มีบริวารอะไรที่ต้องดูแลที่ต้องจัดการ ต้องไปนู่นไปนี่ คิดนู่นคิดนี่ เหมือนกับเป็นคนคิดเยอะคิดมาก แล้วก็เป็นคนที่ ถ้าโสดก็คือโสดเลย เขาเป็นคนที่มีความสุข เขาเป็นคน friendly ดูดีมีเสน่ห์มากๆ อาจจะมีคนชอบเยอะนะคะ มีคนคุยๆ แต่ก็ไม่ได้ commitment กับใคร เพราะดูแล้วเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะอยู่ในความสัมพันธ์กับใครนะคะ คนคนนี้นะ โอเค เขาอยากเปิดใจคุยกับคุณด้วยนะคะ อยากเปิดใจจีบ อยากเปิดใจที่จะเหมือนกับว่า คุยกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง 3ดาบ เป็นคนที่ มีอดีต ความรักสามเศร้าที่หนักมาก่อนก็ได้นะคะ หรือเป็นคนคิดมากคิดเยอะ เป็นคนที่วิตกกังวล แล้วก็เป็นคนที่มีประเด็นกับคุณด้วยแหละนะคะ เขาอาจจะทำให้คุณร้องไห้เจ็บปวดเสียใจก็ได้ หรือมันอะไรที่มันดูแตกร้าว ดูนิ่ง ดูเงียบ ดูห่าง ดูจบไป นะคะ หนึ่งดาบการคิดนะคะ ต่างๆมากมายในความสัมพันธ์นะคะ ที่จะเขา ขออภัยนะคะทุกคน กล้องอาจจะสั่นนะคะ ที่เขาแบบอยากที่จะ อันนี้ไพ่ออกมาหล่นมาเมื่อกี้นะคะ จะไม่รับ ก็ยังไงอยู่นะ หนึ่งดาบ หนึ่งเหรียญนะคะ แล้วก็สองดาบ สองดาบ 7ถ้วย แล้วก็6เหรียญค่ะ คนคนนี้สิ่งที่เขาขาดก็คือการแต่งงานสร้างครอบครัว เขาคิดต่างๆมากมายเป็นขั้นเป็นตอนว่าเขาจะติดต่อคุณยังไง จะส่งข้อความหาคุณยังไง จะทำอะไรยังไงใน step ต่อไปในความสัมพันธ์ของเราดีนะคะ เขาอยากขอโทษขอโอกาสขอพัฒนาความสัมพันธ์ หรือว่าการ offer ดูแลการให้ของขวัญ หรือว่าเขาเคยพูดว่าจะให้อะไรคุณ หรือว่าก่อนอันนี้เขายังไม่เคยให้อะไรเลย แล้วรู้สึกว่าอีกฝ่ายนึงฝ่ายใดตามกันมากเกินไปนะคะ ครั้งนี้เขาอยากที่จะกลับมาเป็นคนผู้ให้กับคุณ หรือว่าทำความสัมพันธ์ของคุณให้มันเป็นความสัมพันธ์แบบเกิดขึ้นจริงๆ ไม่มีอุปสรรค ไม่มีอะไรมาเกี่ยว ไม่มีอุปสรรคต่างๆ มาเป็น ทำให้รู้สึกเสียใจและเจ็บปวดอีกต่อไป นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ ชอบทำบุญ ชอบทำทาน เป็นผู้ให้ ให้อย่างไม่หวังผลตอบแทน หรือเป็นคนที่แบบ ดูมีน้ำใจกับคนอื่น ดูเป็นคนที่ ทำบุญคนไม่ขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีภาระที่ต้องดูแลที่ต้องจัดการนะคะ อาจจะต้องแบบ เดินทางหอบอะไรไปอย่างนี้ตลอดเวลานะคะ หอบเป้หอบกระเป๋าอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นคนคิดมากคิดเยอะเหมือนกัน จะตัดสินอะไรก็ต้องใช้เวลานะคะ 7ถ้วย การส่องการมองหาคุณ การคิดถึงคุณ อยากที่จะเข้ามาปรับความเข้าใจและพูดคุยกับคุณ คนกองที่ 2 คุณอาจจะมีโชคเรื่องของการเงินด้วยก็ได้นะคะ เขาอาจจะ ซื้ออะไรหรือว่าอะไรมาฝากคุณบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพราะเขาคิดถึงคุณอยู่นะ อาจจะรับข่าวจากทางไกลโดยที่คุณไม่คาดคิดคาดฝันก็ได้นะคะ แล้วได้เปิดใจซึ่งกันและกัน นะคะ ว่าจะความสัมพันธ์จะเป็นไปได้ไหม จะตกลงเป็นไปได้อย่างไรนะคะ ก็ รอบนี้ เป็นส่วนของความคิดถึงจริงๆ และไพ่ก็สวยงามมากๆ อยากที่จะเข้ามาชัดเจนตกลงในความสัมพันธ์จะไปต่อกันหรือว่าจะจบกันไปยังไงเนาะนะคะ ด้วยถ้าคุณกับเขามีประเด็นร่วมกันนะ คนกล่องที่2 ก็ประมาณนี้นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เสริมอีกนิดนึงนะคะ เป็นคนที่แต่งตัวทันสมัยนะคะ เป็นคนที่แต่งตัวทันสมัยดูอ่อนกว่าวัยหรือว่าสมวัยนะคะ ดูเป็นเท่อะใส่หมวกมีไลฟ์สไตล์นะคะ คือเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์หล่อนะคะ ด้วย คือเป็นคนแบบ คือพึงพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีมากๆ คือเขาภูมิใจในตัวตนของตัวเอง คือดูเป็นคนที่ proud ดูเป็นคนที่แบบ ดูมีความอีโก้นะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็คนทางไกลนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกคนสำหรับการติดตามรับชมค่ะ นี่คือวินาทีนี้ใครกำลังคิดถึงคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ วินาทีนี้ใครกำลังคิดถึงคุณนะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ของคนกองที่3ค่ะ ออกมาแล้วนะคะ แหม passion ของธาตุลม ราชินีดาบของเราผู้นี้นี่เองนะคะ น่ารัก แล้วก็มีเสน่ห์สวยเซ็กซี่ ตัดคือตัดจบคือจบ คุณต้องตัดจบจากใครบางคนมาแน่ๆเลยนะ สวยเซ็กซี่มีความมั่นใจ มีความเป็นผู้นำเชื่อมั่นในตัวตนของตัวเองนะคะ มีเหตุผล มีลักษณะของชอบอิสรภาพนะคะ ไม่ชอบให้ใครมาควบคุมนะคะ มีความเป็นผู้นำในตัวตนของตัวเอง แต่อยู่ในความสัมพันธ์คุณก็อาจจะดูควบคุมคนรักอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะดูแข็งกร้าวนะคะ ภายนอก ดูไม่หวานแต่ภายในจิตใจเป็นคนที่อ่อนไหว เป็นคนที่เซนซิทีฟ เป็นคนขี้สงสารเหมือนกันนะคะ 10ถ้วย คนคนนี้คุณตัดจบจากเขามาแล้ว คุณกับเขาอาจจะเคยคุยในเรื่องของการแต่งงานสร้างครอบครัวหรือว่าการมีลูกมีบุตรอะไรแบบนี้ด้วยกันก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกซิ เขาธาตุลมหรือว่าคุณธาตุลมก็ได้นะคะ เขาคนนี้ดูเป็นคนมีเจ้าเล่ห์นะคะ เหมือนชอบทำอะไรแบบ โดยที่คุณไม่คาดคิดคาดฝัน หรือว่าเขาเป็นคนดูมีอะไรแบบ อาจจะเป็นคนที่มีภาระหน้าที่เยอะแยะมากมายที่ต้องดูแลที่ต้องจัดการ เป็นคนจิตใจดีชอบทำบุญชอบเข้าวัด อาจจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณ เป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆก็ได้ค่ะ หรือเขาเป็นคนที่แบบดูแบบมีอะไรอะ ดูมีความเจ้าเล่ห์ประมาณนี้นะคะ หรือเขาเคยคุยกับคุณเรื่อง หรือใครก่อนหน้านี้เคยวิ่งตามกันมากเกินไป ขอความชัดเจนอะไรแบบนี้หรือเปล่า วิ่งตามกันมากเกินไป แบบเข้าหาอีกฝ่ายหนึ่งมากเกินไป แล้วคราวนี้เขาอยากที่จะเข้ามาหาคุณ คุณกับเขาอาจจะเคยคุยกันเรื่องของการให้อะไรต่อกันนะคะ ก่อนหน้านี้1เหรียญ ถ้าคุณมีประเด็นกันแล้วก็เขาอยากที่จะขอโทษ ขอโอกาสขอพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าให้คุณกับเขาได้กลับมาเป็นครอบครัว 2ถ้วยกลับมาเป็นคนรักกันนะคะ เป็น twin flame ก็ได้ 2ถ้วย คู่รักที่มีความแตกต่างกันนะ แต่มีความลงตัวคุณกับเขามีความผูกพันกันมากๆนะคะ คุณกับเขาอาจจะแตกต่างกันด้วยเรื่องของอายุที่แตกต่างกันทางไกลต่างชาติต่างภาษานะคะ ตัวตนของเขาเป็น9ถ้วย ตอนนี้เขายังไม่ได้ commitment กับใคร เขาเป็นคนที่แบบดูเจ้าเล่ห์ ดูดีมีเสน่ห์ ดู friendly ดูเป็นคนเจ้าชู้ ดูคาสโนวาอะไรแบบนี้ค่ะ ดูเหมือน เป็นคนที่แบบเซอร์ไพรส์หรือว่าชอบวางแผนอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เหมือนกับว่า เป็นคนที่มี trick อะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวตนของตัวเองนะคะ เป็นคนที่ลึกลับน่าค้นหา คุณก็เป็นคนที่แบบดูลึกลับน่าค้นหาเหมือนกัน Two of Cups การกลับมาปรับความเข้าใจระหว่างคุณกับเขา การพูดคุยกันนัดพบเจอ การดินเนอร์ทานข้าว และอยากที่จะให้คุณกับเขาได้กลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเหมือนเดิมนะคะ ถ้าคุณ กับเขาเคยเป็นครอบครัวกันมาแล้ว การขอโทษ การปรับความเข้าใจกัน ตอนนี้เขายังโสดอยู่ The High Priestess เป็นเหมือนอะไรก่อนหน้านี้ที่มันอาจจะรู้สึกว่าซับซ้อน สับสนดูคลุมเครือดูอะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณเป็นคนที่ลึกลับและน่าค้นหาดูมีเสน่ห์มากๆเลย เพราะฉะนั้นเขาคิดถึงคุณมากๆค่ะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ยอมแพ้ เขายังรู้สึกต้องการที่จะส่งข้อความหาคุณ หรือว่าอนาคตอยากที่จะพูดคุยปรับความเข้าใจกับคุณ เขาไม่รู้หรอกว่าผลออกมามันจะเป็นยังไง มันจะโอเคหรือไม่โอเค หรือว่าคุณจะตอบรับอะไรเขาหรือเปล่า แต่เขารู้สึกว่าเขาก็ไม่ถอยง่ายๆ เขาอยากที่จะปรับความเข้าใจกับคุณ เพราะเขารู้สึกคิดถึงคุณมากๆ เขามีความผูกพันกับคุณ คุณกับเขาอาจจะรู้จักกันทางออนไลน์หรือว่าทางอะไรก็แล้วแต่ แต่ครั้งแรกที่พบเจอกันมันรู้สึกว่า คือคนที่ใช่ซึ่งกันและกัน รู้สึกมีความอบอุ่น มีความคุ้นเคย เหมือนเคยเจอกันมาก่อน เหมือนมีความผูกพันกันอย่างลึกซึ้ง เหมือนรู้จักคนนี้ได้ลึกซึ้งมากๆเลย แล้วมันตัดกันไม่ขาดนะคะ มันมีอะไรที่แบบห่างกันไปนิ่งกันไป หรือมีประเด็นกัน ทำให้รู้สึกว่ามันมีความผูกพัน แล้วก็คิดถึงอยู่ตรงนี้ ไม่รู้ว่าโอกาสนั้นจะได้กลับมาพบเจอกันอีกไหม นะคะ แต่เขาก็รู้สึกว่าอยากที่จะได้เข้ามาเป็นผู้ ดูแลคุณ หรือว่าโอกาสที่จะเข้ามา ให้ความสัมพันธ์นี้มันเกิดขึ้นจริงๆ ไม่ใช่ความหลังที่มันผ่านมาแล้ว หรือไม่ใช่ความฝัน ไม่ใช่ความคิดถึงอยู่ตรงนี้ อยากให้มันเกิดขึ้นจริงๆได้ไหม อยากที่จะให้คุณเขาได้มาจับมือกัน ประสานมือกัน เป็นคู่รักกัน เป็นครอบครัวกันเหมือนเดิม หรือว่าขยับสถานะความสัมพันธ์นะคะ เพราะ9ถ้วยเขาก็ยังคงแบบโสดมีความสุขและแฮปปี้ในชีวิตของเขา และเขาก็ยังคงไม่มีใครไม่ได้คอมมิตเมนต์กับใคร อาจจะมีคนคุย มีคนชอบเขา แต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรนะคะ ก็คือเป็นคนที่สมบูรณ์แบบในตัวตนของตัวเอง มีหน้าที่การงานการเงินที่ดีนะคะ แล้วเป็นคนดูเป็นคนที่แบบแก้ไขอะไรต่างๆด้วยตัวเองได้ดีเหมือนกันนะคะ เป็นคนเก่งเหมือนกันนะคะ คนคนหนึ่งทีเดียว ก็ประมาณนี้ค่ะ คนกองที่3 เขากำลังคิดถึงคุณนะคะ แล้วก็คิดถึงคุณมากๆด้วยสิ มันเป็นความรู้สึกลึกซึ้งอยู่ตรงนี้นะคะถ้าเขาเคยคุยกับคุณมีครอบครัว หรือว่าการเคยคุยเรื่องของอนาคตกันไว้ ก็อยากที่จะได้ปรับความเข้าใจคุยกับคุณ แล้วอยากทำให้สิ่งนั้นมันเป็นเกิดขึ้นจริงนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะมีโชคดีเรื่องของการเงิน โชคดีในเรื่องของการได้รับของขวัญอะไรพิเศษบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะ คนกองที่3 นี่คือวินาทีนี้ใครกำลังคิดถึงคุณนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ